สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับวิชาศิลปะในเรื่องรูปร่างรูปทรง รูปร่างหมายถึงการนำเส้นมาประกอบกันให้เกิดความกว้างและความยาวไม่มีความหนาหรือความลึก
รูปร่างจะมีลักษณะสองมิติ รูปแบบที่เป็นสองมิติจะแสดงพื้นผิวที่เป็นระนาบแบน ไม่แสดงความเป็นปริมาตร ซึ่งมีลักษณะแบนราบ ไม่แสดงน้ำหนักและแสงเงา รูปร่างในทางศิลปะอาจแบ่งได้ 3 ประเภทคือ 1. รูปร่างธรรมชาติ หมายถึงรูปร่างที่ถ่ายทอดแบบมาจากธรรมชาติที่พบเห็นอยู่ทั่วไป เช่น คน สัตว์ พืช 2. รูปร่างเรขาคณิต หมายถึงรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้น มีโครงสร้างแน่นอน ได้แก่รูปร่างวงกลม สามเหลี่ยม สี่เหลี่ยม ห้าเหลี่ยม วงรี 3. รูปร่างอิสระ หมายถึงรูปร่างที่มีลักษณะไม่แน่นอน ไม่สามารถคาดเดาได้ว่ารูปร่างจะเปลี่ยนแปลงหรือเคลื่อนไหวไปในรูปแบบใด หรือทิศทางใด รูปทรง หมายถึงการนำเส้นมาประกอบกันให้เกิดความกว้าง ความยาว และความหนา หรือความลึก มีลักษณะสามมิติ สิ่งที่ลักษณะแนบทึบแบบสามมิติ เช่น งานประติมากรรม งานสถาปัตยกรรม หรือลักษณะที่มองเห็นเป็นสามมิติในจิตรกรรม นี่คือภาพเปรียบเทียบระหว่างรูปร่างและรูปทรงนะคะ น้องๆได้เห็นตัวอย่างรูปร่างและรูปทรงกันแล้วใช่ไหมคะสำหรับวันนี้ครูเตยต้องขอตัวลาไปก่อน และเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณค่ะ